The new US measures restrict Huawei's ability to produce important products using US technology or software.
รัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลวัฒนธรรม
The National Cybersecurity Centre has reviewed the consequences of the US's
สื่อและกีฬา สหราชอาณาจักร แจ้งการตัดสิน ใจต่อสภาผู้แทนราษฎร
all the members have sought a commitment from the government to remove real consequences for the connections on which all our constituents rely.
กรณี ยุติการใช้ บริการโทรคมนาคม 5G ของหัวเว่ย ที่ลงทุนไปก่อนหน้า นี้ ด้วยเหตุผล
And I have to say that to go faster and
ความมั่นคงทาง ไซเบอร์ ผลจากการที่สหรัฐอเมริกานะคะมีคำสั่งแบนหัวเว่ยของจีนตั้งแต่ปีที่ผ่านมาในเรื่องเหตุผลความปลอดภัยทางโลกไซเบอร์ค่ะแล้วก็ตอนนี้เองนะคะทำให้หน่วยงานด้านความมั่นคงไซเบอร์แห่งชาติสหราชอาณาจักรนั้นก็ตัดสินใจค่ะทำการตรวจสอบแล้วก็ทบทวนการใช้อุปกรณ์โทรคมนาคมของหัวเว่ยของจีนค่ะซึ่งก็มีผลอาจจะทำให้อังกฤษเองนะคะตัดสินใจยกเลิกการใช้ระบบ 5G ของหัวเว่ยหรือว่าของจีนค่ะแล้วก็ต้องมีการดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายในสิ้นปีนี้หรือว่าก่อนวันที่ 1 มกราคมปีหน้านะคะซึ่งเหตุผลนี้เองค่ะก็ทำให้หลายคนตั้งข้อสังเกตนะคะว่าการที่อังกฤษนั้นตัดสินใจยกเลิก 5G ของหัวเว่ยนั้นทำให้อังกฤษเองใช้ 5G ล่าช้าออกไปด้วยหรือไม่และหัวเว่ยเองจะมีการบริหารการตลาดที่เหลืออยู่อย่างไรและคำถามที่สำคัญค่ะนั่นก็คือว่าประเด็นในเรื่องของความปลอดภัยทางโลกไซเบอร์หรือว่าความมั่นคงทางโลกไซเบอร์นั้นเป็นเหตุผลหลักเหตุผลเดียวนอกเหนือจากการแข่งขันทางเทคโนโลยีของชาติมหาอำนาจด้วยหรือไม่ค่ะ การตัดสินใจของอังกฤษทำให้หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่า น่าจะเป็นปัจจัยทางการเมืองที่เข้ามาเกี่ยวข้องหลังจากสหราชอาณาจักรแยกตัวจาก EU ได้บรรลุข้อตกลงทางการค้ากับสหรัฐ ประกอบกับก่อนหน้านี้มีความตึงเครียดทางการเมืองที่จีนปฏิบัติต่อฮ่องกง ผู้เชี่ยวชาญทางเทคโนโลยีที่มองว่าการตัดสัมพันธ์กับหัวเว่ยของอังกฤษ เป็นผลพวงจากความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างอังกฤษกับอเมริกา
เป็นลูกต่อเนื่องจากความร่วมมือกันนะอังกฤษก็คงอยากจะแสดงความร่วมมือกับสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
เห็นสหรัฐอเมริกาสู้รบกับหัวเว่ยมาปีหนึ่งแล้วอ้าวเราช่วยด้วยแล้วกัน
อืม
แล้วมันไปผูกกับอีกกรณีหนึ่งก็คือคน ที่อังกฤษนะฮะกับในยุโรปหลายๆประเทศเนี่ย ดันไปมีความเชื่อว่า เสาสัญญาณ 5G เนี่ยที่มาจากหัวเว่ยเนี่ยอันนี้เป็นตัวแพร่เชื้อโควิดรัฐบาลอังกฤษก็เลยเอา2เหตุผลนี้มารวมกันครับแล้วก็คิดว่าอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเรายกเลิกเลยแล้วกันเราไม่ใช้อุปกรณ์เขาแล้วกันแต่มันก็จะต้องประสบปัญหาว่า
ค่ะ
อุปกรณ์ที่ซื้อมาแล้วติดตั้งไปแล้วใช้งานไปแล้ว
ทำไงพี่
ก็ต้องยกเลิกแล้วทิ้งทั้งหมด
ผู้เชี่ยวชาญมองว่ากรณีนี้อาจทำให้อังกฤษเลื่อนเวลาการใช้ 5G เต็มรูปแบบล่าช้าไป 6-8 เดือน แต่เนื่องจากมีฐานการส่งระบบ 5G อยู่แล้วจะเปลี่ยนเฉพาะอุปกรณ์บางอย่างที่ไม่ยุ่งยากซับซ้อน และมองว่าการแบนหัวเว่ยของอังกฤษและอเมริกาเกี่ยวข้องกับเรื่องทางการเมืองและคู่แข่งทางการค้า หลังพบยอดขายทางธุรกิจของหัวเว่ยไต่ขึ้นเป็นอันดับต้นๆของโลก
ผมไม่ได้เชื่อว่ากรณีเรื่องของการแอบส่งข้อมูลเนี่ยมันจะเป็นข้อพิพาทที่แท้จริงในความคิดผมเนี่ยผมคิดว่ามันมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่แล้วเอาเรื่องนี้มาบังหน้าสู้กันด้วยเรื่องนี้ซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่ได้เกลียดกันด้วยเรื่องนี้ครับสหรัฐอเมริกาเขากลัวว่าหัวเว่ยจะยิ่งใหญ่และเรืองอำนาจมากเกินไปเขาก็เลยต้องสกัดดาวรุ่งครับ
ผู้เชี่ยวชาญมองว่ากรณีอังกฤษแบนอุปกรณ์ 5G หัวเว่ย ไม่มีผลต่อตลาดหัวเว่ยทั่วโลก แต่กรณีนี้คาดการณ์ว่าหัวเว่ยอาจมีแผนรองรับ เช่นเดียวกับเหตุการณ์ที่เคยถูก Google ยุติการเป็นคู่ค้ามาก่อนหน้านี้
จะกระทบก็คือหัวเว่ยก็จะเสียรายได้เพราะว่าตลาดยุโรปเนี่ยก็เป็นตลาดสำคัญของเขาจากที่เขาสูญเสียตลาดในสหรัฐอเมริกาไปตอนนี้ก็คงต้องวิ่ง
ค่ะ
กระชับความสัมพันธ์ต้องแบบเอาอกเอาใจประเทศที่เหลือในยุโรปครับ
หลายฝ่ายมองว่าจุดสำคัญที่เปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างหัวเว่ยกับอเมริกาเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังเลือกตั้งในปีนี้ ว่าหัวเว่ยจะเดินเกมธุรกิจอย่างไร
การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐการที่คนขึ้นมาใหม่แล้ว ถ้าหัวเว่ยรู้ว่าใครจะขึ้นมาแทนนะครับหัวเว่ยอาจจะไปตามจีบคนนี้ที่บ้านไว้ก่อนเลยตอนหาเสียงหัวเว่ยอัดฉีดเงินให้ด้วยช่วยหาเสียงด้วย เอาให้คนนี้ได้ชนะได้ตำแหน่งปุ๊บก็เปลี่ยนนโยบายคืนดีจูบปากกันโอ้โหผมว่างานนี้เกมพลิก
ผู้เชี่ยวชาญมองว่าหากกรณีหัวเว่ยถูกตัดสัมพันธ์ทางการค้า หรือถูกกดดันอย่างหนักตอนนี้หัวเว่ยน่าจะมีการวางแผนทางธุรกิจหลายกรณีเพื่อให้สามารถเดินหน้าต่อไปได้ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบบริษัทหัวเว่ยหรือในรูปแบบอื่น มณีนาถอ่อนพนาข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน